อ่ะเขามี5ภาษารักรู้ไหมว่าพี่กวางแฟนพี่โอมเนี่ยแต่งงานกันแล้วคืออะไรพี่โอม
เขาก็บอกว่าสิ่งที่เขาอยากได้มากๆเลยนะ คือการที่ให้เราอ่ะไปรอรับเขาที่ออฟฟิศกลับเองไม่ได้หรอวะ
ให้ทัดเจอศักยภาพในตัวเอง ให้ความเคารพหรือแบบรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้
ขอเสียงตบมือให้กับคุณโอมหลินนั่นเองค่ะ
เก่งนะคนนี้ใช้ได้
สวัสดีครับ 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 ก่อนอื่นเลยขอบคุณสปอนเซอร์มะขามเปรี้ยวแซ่บ แฟนที่ซื้อมาให้
เนี่ยเห็นว่าเป็นโค้ช NLP อ่ะเขามี5ภาษารักเนี่ย รู้ไหมว่าพี่กวางแฟนพี่โอมเนี่ยแต่งงานกันแล้วเขาคืออะไรพี่โอม
ชม
ชม
เอะอะเอะอะชมเขาจะรู้ตัวแหละว่าเขาชอบคำชมเป็นพิเศษเขาก็จะเดินมาหาพี่ว่า ให้ยินให้ยินเขาน่ารักไหมอย่างคนทั่วไปเขามีเรียกแบบอ้วนตัวเองอะไรเงี้ยชื่อจริงผมก็คือหารินใช่ปะเขาเรียกหารินแต่มันธรรมดาไปเขาก็เรียกหายิน
อ่า อันดับ2แล้วพี่
อุ้ยน่าจะเป็นเรื่องของ quality time เขาจะชอบให้แบบว่า ใช้เวลาอยู่กับเขายกตัวอย่างเช่น สมมติต้องไปซื้อของแล้วเราทำเวลาอยู่ แล้วต่างคนมีของที่ต้องไปซื้อ พี่ก็จะบอกว่าอ่ะเขาไปที่หนึ่งเลย พี่ไปที่หนึ่งเลย แล้วเดี๋ยวเราต่างคนต่างซื้อแล้วกลับมาเจอกัน แต่เขาจะบอกไม่ เดี๋ยวเขามาเป็นเพื่อนเราก่อน <laughs> อะไรอย่างเงี้ย คือพี่กวางเขาก็จะบอกตลอดเลยนะตั้งแต่สมัยพี่จีบใหม่ๆว่าแบบสมัยเขาก็ทำงานอยู่ที่ออฟฟิศหนึ่งใช่ไหมครับ พี่ก็ทำงานอยู่ที่หนึ่งเขาก็บอกว่าสิ่งที่เขาอยากได้มากๆเลยนะ คือการที่ให้เราอ่ะไปรอรับเขาที่ออฟฟิศ แล้วในมุมพี่เนี่ย เราต้องเดินทางไป เราต้องไปรอแล้วรอแล้วก็กลับมาด้วยกันเอ้ยกลับเองไม่ได้เหรอวะ <laughs> คือเฮ้ยกลับมาแล้วเราเอาเวลาตรงนั้นน่ะแทนที่ต้องเสียเวลาเดินทางไปสมมติชั่วโมงนึงกลับด้วยกัน1 ชั่วโมงเออเราเอา2 ชั่วโมงนั้นไปทำอะไรอย่างอื่น เพื่อเพิ่มมูลค่าความสัมพันธ์ให้เขาดีไหมจัดห้องให้เขาไหมเตรียมอาหารให้เขาดีกว่าไหมเราจะรู้สึกว่างั้นดีกว่า แต่เขาบอกเขาแบบเขาอยากได้อะ
อ่า
ซึ่งตอนก่อนเราแบบจริงจังเรื่องการพัฒนาตัวเองเราไม่ get เลยนะเว้ยแบบพี่แบบอะไรวะดูแบบง้องแง้งจัง
อ่า
แต่พออยู่ไปด้วยกันอ่ะเขาอะน่ารักมากที่เขาเริ่มเข้าใจว่าเออนั่นไม่ใช่ภาษารักของเรา แล้วเขาก็ไม่ request อะไรเรา แล้วเขาก็เรียนรู้ว่าเออเขาก็ปล่อยวางได้มันรู้ตัวว่าพี่โอมก็ไม่ได้เป็นคนชมบ่อย เขาก็จะเป็นคนวิ่งมาเก่งไหมสวยไหมรักไหมรักขนาดไหน แต่ก่อนเราก็อาจจะฟังแล้วก็จะถามบ่อยทำไมวะ เออ แต่พอเราพัฒนาตัวเองมาถึงจุดหนึ่งเรารู้ว่าโอ้แต่ละคนแบบ ตอบโจทย์ภาษารักไม่เหมือนกันเนาะ แล้ววันนี้ครับตัวผมเองก็เลยจะได้เอาองค์ความรู้ตรงนี้ที่ปกติก็เปิดคลาสสอนแล้วมาเป็น speaker ในงานนะครับชื่อว่าImpact Entrepreneur Circle นะครับเป็นงานของพี่พัฒน์พี่บีนะครับน้องเจมส์แล้วก็พี่อาร์มซึ่ง ก็เป็นเกียรติครับที่เราได้รับเชิญมาเราจะมาแชร์ว่า business owner จริงๆเนี่ย ทำไมนะ ถึงต้องเป็นคนคนนั้นที่ ยอดเยี่ยมเก่งเป็นผู้นำและเป็น key leader ให้ได้อะธุรกิจมันถึงโต สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาแชร์ประสบการณ์นะครับทักษะการโค้ชบางคนเรียก executive coaching นะครับ มันสำคัญอย่างไรสำหรับผู้บริหารเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
เพราะพัดมีเรื่องนี้หนึ่งเรื่องที่เป็นตัว unlock ให้พัดมีศักยภาพ ให้พัดเจอศักยภาพในตัวเอง ให้ความเคารพหรือแบบรู้สึกว่าเฮ้ยคนเนี้ยเจ๋งคนเนี้ยใช้ได้ถึงขั้นอนุญาตให้เขามาอยู่ในวันนี้ถึงขั้นเชิญเขาไม่ใช่คำว่าอนุญาตเชิญเขาเข้ามาอยู่ในพื้นที่นี้วันนี้ขอเสียงตบมือให้กับคุณโอมหลินนั่นเองค่ะ
สวัสดีครับ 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 มันคือเรื่องของ leadership ครับ ใครในห้องนี้บ้างครับ เห็นด้วยเหมือนกันว่าองค์กรคือค่าเฉลี่ยของผู้คนครับ ขอดูมือหน่อยฮะพี่ๆแล้วกันนะครับ อนุญาตไหมฮะ ไม่เลยพี่ก้องไม่อนุญาตทันที ว่าอะไรเป็นตัว crack the code ของเขา อะไรเป็นตัวที่แบบทำให้เขาพุ่งไปขนาดนั้น เขาตอบว่ามันคือการเปลี่ยนแปลงโลกภายในตัวเองเอาหมดเลยนะครับปรบมือให้ตัวเองทุกท่านก่อนเลยนะครับผม ใครในห้องนี้เชื่อประโยคนี้บ้างครับว่าโลกภายนอกที่เรากำลังเห็นอยู่ล้วนแล้วเป็นเรื่องสะท้อนโลกภายในของตัวเราขอดูมือหน่อยครับ เยี่ยมเลยครับโอ้วันนี้คุยกันง่ายเลยนะฮะหลายๆท่านมี mindset น่าจะใกล้เคียงกันนะครับ ขออนุญาตเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กันและกันนิดนึงเนาะเพราะว่าเราแชร์ปัญหาอะไรนะครับ เราก็อยากให้เก็บเป็นความลับในห้องงั้น ผมจะลองแค่ sample นะผมอาจจะไม่ได้ใช้เวลาเยอะนะครับแต่จะ sample ให้ดูว่าคำถามที่ดีหน้าตาเป็นไงมีใครอยากลองกับโอมบ้างครับ รู้สึกปัญหานี้วนมาหลายปีแล้วคิดไม่จบสักที ตัดสินใจไม่ได้สักทีหรือเรากำลังติดเรื่องนี้อยู่อ่ะปรบมือให้กับพี่ ปาล์มเลยนะครับขอบคุณพี่ปาล์มนะครับเชิญพี่ปาล์มยืนอยู่ตรงนั้นเลยนะเอาละครับทุกท่านครับก่อนอื่นเลย ผมขอขอบคุณพี่ปาล์มที่มีส่วนร่วมตรงนี้การที่เราจะโค้ชกันเราต้องเล่าปัญหาของเราและการเล่าปัญหาของเราแปลว่าเพื่อนทุกคนในห้องนี้ต้องให้เกียรติในการรักษาความลับกับพี่ปาล์มได้ไหมครับ พี่ปาล์มดูหน้าเพื่อนในห้องแล้วไว้ใจไหมฮะ
ไว้ใจได้ครับไว้ใจได้
ไว้ใจได้นะครับ อ่ะเราขอพันธสัญญากันนิดนึงทุกคนยกมือขวาขึ้นมาครับ high five กับเพื่อนข้างๆบอกว่าฉันสัญญา โอเคถ้าพร้อมแล้วนะครับปรบมือให้พี่ปาล์มเลยครับ และทั้งหมดความพีคคือเมื่อกี้โอมได้แนะนำอะไรพี่ปาล์มมาครับ ใครคือคนตอบครับ
ตัวเราเอง
นั้นคนที่เก่งในการแก้ปัญหาครั้งนี้คือใครครับ
ก็ตอนนี้เริ่มขนลุกนะตอนแรกเฉยๆขนลุกรู้สึกว่าเอ้ยปัญหาไม่ถูกแก้ได้เว้ย
อืม
คือมันเหมือนกับต้องการใครบางคนที่จะไปนั่งปรึกษาซึ่งไม่ใช่คนในครอบครัวอยู่แล้วคุยแม่งไม่ได้
ครับ ครับเข้าใจ
สมมติเราคุยเราโยนปัญหาเข้าไปเขาโยนกลับโยนกลับแล้วก็ผูกให้เรา
อืม เข้าใจ อืม
คิดไปเรื่อยๆนะครับว่าทำยังไงแล้วสิ่งสำคัญกระตุ้นจะทำมันเมื่อไหร่
อืม
มันจะทำมันเมื่อไหร่จะทำมันยังไง
อืม
มันมีแผนแหละแต่ความขี้เกียจมันก็ยังมีอยู่แล้วก็ยังมีข้ออ้างที่อยู่ข้างหลังเราอะ
อืม
คอยดันเราอยู่แต่ถ้าเราแกะไอ้ข้ออ้างเราออกเพราะถ้าไม่ทำแล้วใครจะทำ
อืม อืม
นั่นคือสิ่งที่เราก็ต้องกระโดดลงไปตรงนั้นนะครับ
ใช่ตอนนี้อยากให้คนข้างหลังอ่ะแบบว่าให้พี่ปาล์มหันหน้าไปหาเพื่อนข้างหลังหน่อยผมอยากให้เห็นภาษากายการยิ้ม posture การยืน
ครับผม
body language เปลี่ยนครับเนาะ
ครับผม
ดังนั้นขอเสียงปรบมือนะพี่ปาล์มหน่อยนะครับผมขอบคุณมากครับ
พี่โอมเสร็จแล้ววันนี้หลังจากไปกันมาโอ้โหบรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับแชร์หน่อย
โอ้โหบรรยากาศดีมากเลยครับจริงๆนี่ถ่ายต่อเลยนะ
<laughs> ไม่ได้ถ่ายปิดนะฮะโอเค
แหม ก็คือถ้าหากว่าคุณย้อนไปดูตอนแรกกับตอนนี้เฮ้ยฟุตเดียวกันเลย
<laughs> ต่อกันเลยนะถนนเดียวกันโอเคแล้วบรรยากาศการสอนวันนี้เป็นไงบ้างพี่โอมรู้สึกประทับใจอะไรบ้างวันนี้
จริงต้องบอกว่าเรามองแววตาผู้ประกอบการในห้องแล้วเราเห็นอะไรหลายอย่างเนาะเราเห็นความหวังในตาเขาที่เขากำลังจะทำหลายๆอย่างให้ดีขึ้นเราเห็นความ กดดันหรือความเครียดที่เขากำลังเผชิญในการทำธุรกิจอยู่ก็เรียกว่าเป็นวันที่ยอดเยี่ยมแล้วกันนะครับที่ได้มาแบ่งปันประสบการณ์รู้สึกดีครับที่หลายๆคนอย่างน้อยได้ฝึกเทคนิคได้ฝึกวิธีคิดได้ TAPS โมเดลได้โมเดลการโค้ชแบบง่ายๆไปเพื่อให้เขาแบบว่าไปประยุกต์ใช้กันนะครับบรรยากาศดีทุกคน อบอุ่นนะครับแล้วก็ให้ความร่วมมือกันดีมากก็ต้องบอกว่าตัวฝั่งของ GETS นะครับหรือสถาบันที่ทำตรงนี้ก็มีการเตรียมพร้อม การจัดหลักสูตรออกมาได้อย่างดีเยี่ยมนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับ หลายๆคนที่กำลังเรียนในคลาสนั้นอยู่ถ้าได้เห็นคลิปนี้นะครับก็อยากจะบอกว่าเชื่อว่าพี่ๆสามารถไปเป็นพันล้านได้กันแน่นอน